สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปปลูกอ้อย พาไปปลูกอ้อยให้ดูนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์เป็นอ้อยกินน้ำเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบของกำนันจิรพรกันแก้วนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าของสวนปันน้ำใจ แล้วก็ปันน้ำใจสมชื่อสวนนะครับ วันนี้กรุณาให้พันธุ์อ้อยผมไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไปทดลองปลูกดู ผู้ท่านกำนันจิรพรกันแก้วเล่าให้ฟังว่านะครับ แปลงนี้หนึ่งไร่สามารถขายได้คั้นน้ำขายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ เป็นอ้อยที่หวานหอมแล้วก็สำหรับคนเป็นเบาหวานก็กินได้นะครับสำหรับการเลือกอ้อยมาปลูกนะครับ ก็จะเลือกที่มีอายุอยู่ระหว่าง ห้า เดือนถึง เจ็ด เดือนอยู่ระหว่างนี้นะครับ สังเกตจากมีข้อตาเขียวๆนะครับ แบบนี้นะครับ ข้อตาจะเขียวแบบนี้แล้วเวลาปลูกก็จะหันข้อตาตรงนี้ไปด้านข้างนะครับ จะไม่เอาลงดินตรงนี้นะครับ จะหันไปด้านข้าง จะงอกดีนะครับ ส่วนรากเนี้ยก็จะออกตรงบริเวณด้านข้างตรงแถวๆนี้ครับ ที่ที่รากจะออก ตรงนี้ก็เอาลงดินแล้วก็ด้านข้างหน่อก็จะแทงหน่อขึ้นมาครับ แต่แบบนี้ก็คือแก่เกินไปนะครับ ตาเริ่มแห้งแล้ว อันนี้ปลูกจะไม่เกิด เราก็สังเกตจากเหลืองๆแบบนี้ก็คือแก่อายุ แปดเก้า เดือนอย่างเงี้ยต้องเป็นเอาไปคั้นน้ำแล้วครับ จะมาปลูกแล้วไม่ค่อยเกิด เกิดไม่ดีนะครับ ได้อ้อยมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ ลงมือตัดอ้อยกันเลยครับ อันนี้หลุมถัดมานะครับ ขุดไม่ลึกมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึง แบบนี้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ คลุกเคล้ากันกับดิน ให้ปุ๋ยคอกกับดินคลุกเคล้ากันอย่างดีแล้ว เตรียมอ้อยปลูกนะครับ ตอนนี้ผมจะหันตาไปด้านข้างนะครับ ทั้งสองข้าง ตาล่างตาบนนะครับ แกะกลีบใบออกนะครับ ไม่แกะก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แกะมันก็จะงอกออกมาช้านั่นเองนะครับ แต่ผมจะแกะออก ก็หันตาไปด้านข้างนะครับ กดลงนิดนึง อันนี้ก็หันตาไปด้านข้างนะครับ แล้วก็กดลง กลบด้วยดิน ไม่ไม่เยอะมากนะครับ กลบบางๆก็พอนะครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ห่มฟางนะครับ ห่มฟางให้ดินเพื่อรักษาความชื้นให้ดินนั่นเองนะครับ ห่มฟางเสร็จเรียบร้อย รดด้วยน้ำนะครับ ให้ชุ่มไปเลย เนี่ย รดด้วยน้ำ โชคดีนะครับ ผมมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับ ปีที่แล้วได้ขุดโคกหนองนาโมเดลแบบฟรีๆนะครับ กับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ มาขุดให้ฟรีเลย นี่ครับ ต่อท่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ปั๊มขึ้นมาใช้นะครับ ได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ น้ำไม่แห้งเลย ตอนนี้ผ่านไปประมาณสองเดือนกว่าๆนี่แหละครับ ต้นอ้อยก็จะโตประมาณนี้ครับ ปลูกวิธีเดียวกันนั่นแหละครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ มีคำถามหรือสงสัยประการใดคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ